หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาเหมือนๆกันว่าน้ำหนักนั้นอาจจะยังไม่ได้ลดลงนะครับในเกณฑ์ที่เราตั้งใจเอาไว้หรือลดลงมาแล้วก็ไม่ได้ผลอย่างยั่งยืนครับเราเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่มีปัญหาเหล่านี้แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าร่างกายของเราที่จริงนั้นมีปัญหาสุขภาพใดซ่อนเร้นอยู่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการเผาผลาญที่ไม่ดีหรือไม่นะครับในวันนี้นะครับหมอมีคำตอบมาให้สำหรับหลายๆท่านที่สงสัยปัญหานี้กันครับ ครับในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจนะครับกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรามีปัญหาไขมันสะสมที่มากขึ้นหรือมีโรคอ้วนนะครับทำให้เป็นปัญหาหนักใจนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องหาวิธีต่างๆในการที่จะมาลดน้ำหนักมาดูแลรักษาตัวเองมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลายๆท่านมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะครับโดยเฉพาะโรคเบาหวานความดันสูงไขมันในเลือดผิดปกติไขมันเกาะต่ำเนาะรวมไปถึงโรคต่างๆมากมายที่จำเป็นจะต้องรับประทานยาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในกระบวนการรักษายิ่งทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยยากมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งผลต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีหลายๆคนอาจจะลองหาวิธีต่างๆแล้วนะครับในการที่จะมาทำให้น้ำหนักเราลดลงไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการกินต่างๆการออกกำลังกายการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting นะครับการที่เสริมด้วยอาหารเสริมที่เขาบอกว่าช่วยให้ระบบการเผาผลาญดีทำให้น้ำหนักลดนะหรือแม้กระทั่งการใช้ยาลดน้ำหนักก็ตามนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาเหมือนๆกันว่าน้ำหนักนั้นอาจจะยังไม่ได้ลดลงนะครับในเกณฑ์ที่เราตั้งใจเอาไว้หรือลดลงมาแล้วก็ไม่ได้ผลอย่างยั่งยืนครับเราเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่มีปัญหาเหล่านี้แล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าร่างกายของเราที่จริงนั้นมีปัญหาสุขภาพใดซ่อนเร้นอยู่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบการเผาผลาญที่ไม่ดีหรือไม่นะครับในวันนี้นะครับหมอมีคำตอบมาให้สำหรับหลายๆท่านที่สงสัยปัญหานี้กันครับสิ่งหนึ่งนะครับในตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ Doctor West Wellness Clinic นะครับแล้วก็หมอและทีมงานเนี่ยดูแลเสมอมาก็คือการที่เราเริ่มต้นจากการตรวจสุขภาพครับด้วยโปรแกรม Weight Sensor Program นะครับเป็นโปรแกรมที่เราจะมาวิเคราะห์ร่วมกันครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องของน้ำหนักเนาะเริ่มต้นจากการเข้ามาปรึกษาแพทย์ครับเพื่อดูว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับการตรวจร่างกายนะครับอย่างครบถ้วนนะครับครบทุกระบบการตรวจค่าองค์ประกอบร่างกายเนาะหรือที่เรียกว่า Body Composition Analysis ครับจะเห็นไขมันสะสมเห็นปริมาณกล้ามเนื้อเห็นน้ำต่างๆในร่างกายครับและที่สำคัญก็คือการตรวจเลือดครับตรวจทางห้องปฏิบัติการโดยเฉพาะการดูพวกกลุ่มฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเผาผลาญทั้งอินซูลินไทรอยด์ต่อมหมวกไต ฮอร์โมนเพศหญิง หรือแม้กระทั่งฮอร์โมนเพศชายครับนำผลต่างๆเหล่านี้แหละครับมาสรุปนะครับมาดูวิเคราะห์ร่วมกันว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเนาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลที่เขาส่งผลต่อเรื่องของระบบการเผาผลาญครับ ต่างๆเหล่านี้แหละครับทำให้เราได้แนวทางในการรักษาที่จำเพาะเหมาะสมกับตัวเราเอง ทั้งเรื่องของรูปแบบการรับประทานอาหาร การทำ intermittent fasting ที่เหมาะกับตัวเรานะครับ การออกกำลังกาย การปรับในเรื่องของไลฟ์สไตล์ทั้งเรื่องของความเครียด การพักผ่อนนอนหลับนะครับ การเสริมพวกกลุ่มวิตามิน แร่ธาตุที่เขาเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญ ในการทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีมากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางท่านนะครับก็มีข้อบ่งชี้เนาะในการใช้ยาลดน้ำหนักนะครับ หมอก็จะดูแลรักษาตรงนี้ให้ครับ สิ่งสำคัญที่ Doctor West Wellness Clinic ของเรานะครับ มุ่งเน้นก็คือเรื่องของการติดตามนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ เพราะหมอเชื่อว่าการลดน้ำหนักนั้นนะครับไม่ได้ยากเท่ากับการรักษาน้ำหนักที่ลดแล้วนั้นให้ยั่งยืน ซึ่งตรงนี้แหละครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความต่อเนื่องร่วมกันนะครับ ทั้งตัวคลินิกเอง ตัวหมอเอง แล้วก็ตัวคนไข้ครับทั้งหมดนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเล่านะครับให้กับทุกท่านที่สนใจแล้วก็มีปัญหาให้ได้รับฟังกันว่า โปรแกรมที่จะทำให้เราเห็นความสำคัญ เห็นปัญหาของร่างกายของเรานำไปสู่การสแกนระบบเผาผลาญเพื่อการลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน นั่นก็คือโปรแกรม Weight Sensor ที่ Doctor West Wellness Clinic ของเรานั่นเองครับ